สวัสดีตอนเช้าครับพบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำวันที่ 29 พฤศจิกายน 2561 ราคาทองคำเมื่อวานนี้มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นโดยราคาบวกขึ้นมาประมาณ 6.20 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ปิดตลาดไปบริเวณ 1,221.00 ระหว่างวันราคาทองคำมีการแกว่งตัวในระดับที่ค่อนข้างมากโดยย่อตัวแต่ระดับต่ำสุดถึงบริเวณ 1,211 และขึ้นไปแตะระดับสูงสุดถึงบริเวณ 1,227.40 ทั้งนี้ราคาทองคำได้รับแรงหนุนจากถ้อยแถลงของประธานธนาคารกลางสหรัฐนายเจอโรม พาวเวลส่งสัญญาณว่าทิศทางอัตราดอกเบี้ยนโยบายของเฟดอยู่ต่ำกว่าเป้าหมายเพียงเล็กน้อยซึ่ง การดำเนินนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐอาจจะมีแนวโน้มยุติลงในลักษณะของการขยับหรือปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อจากนี้ไปอีกได้ไม่มากนักสถานการณ์ดังกล่าวหรือท่าทีของนายเจอโรม พาวเวลที่มีการส่งสัญญาณในรูปแบบดังกล่าว ทำให้นักลงทุนขายดอลลาร์สหรัฐออกมาและมีการโยกเม็ดเงินเข้าสู่ในส่วนของตัวตลาดทองคำนอกจากนี้ในส่วนของข้อมูลเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐอย่างเช่นยอดขายบ้านใหม่ที่มีการดิ่งลงสู่ระดับ 544,000 ยูนิตเป็นระดับต่ำสุดในรอบกว่า 2 ปีครึ่งยังเป็นข้อมูลตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงการชะลอตัวของภาคอสังหาริมทรัพย์ขณะที่การเปิดเผยตัวเลขประมาณการ GDP ครั้งที่ 2 ประจำไตรมาส 3 ทิศทางตัวเลขดังกล่าวมีการเปิดเผยออกมาเป็นไปตามที่ตลาดคาดการณ์แต่ตัวเลขยังคงอยู่ต่ำกว่าระดับ 4.2% ในไตรมาสที่ 2 ซึ่งสถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวก็สะท้อนให้เห็นถึงแนวโน้มทางด้านเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่มีทิศทางการขยายตัวในทิศทางที่ลดลงเช่นกัน อย่างไรแล้วก็ตามในส่วนของดอลลาร์สหรัฐมีการปรับฐานและอ่อนตัวลงมาเล็กน้อยประมาณ 0.6% มาเคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับ 96.786 จนเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ราคาทองคำมีการขยับขึ้นแต่อย่างไรก็ตามการขยับหรือการดีดตัวขึ้นของราคาทองคำยังไม่ได้มากนักเนื่องจากนักลงทุนยังคงจับตาดูการประชุม G20 และการหารือเกี่ยวกับการทำสงครามการค้าว่าจะยุติลงหรือเปล่าในการประชุมในช่วงระยะเวลาดังกล่าวซึ่งนักลงทุนยังคงใช้สถานการณ์เกี่ยวกับการทำสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนเป็นปัจจัยในการชี้นำทิศทางราคาทองคำในระยะถัดไป ในส่วนของปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำราคาทองคำได้รับปัจจัยหนุนเพิ่มเติมเมื่อทรัมป์ขู่ให้เกิดชัตดาวน์หากสภาคองเกรสไม่อนุมัติงบประมาณสร้างกำแพงกั้นเม็กซิโก นิตยสาร Politics มีการรายงานว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เต็มใจให้หน่วยงานรัฐบาลของสหรัฐจำเป็นต้องหยุดทำการหรือเกิด government shutdown อันเนื่องจากขาดงบประมาณหากสภาคองเกรสไม่มีการอนุมัติงบประมาณจำนวน 5,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อสร้างกำแพงกั้นชายแดนสหรัฐและเม็กซิโกทรัมป์กล่าวว่างบประมาณดังกล่าวเป็นงบประมาณทางด้านการสร้างกำแพงเบื้องต้นและตัวเขาเองต้องการงบประมาณสำหรับการ ดูแลความปลอดภัยตามแนวชายแดนเพิ่มเติมด้วยเช่นกัน ทั้งนี้ทองคำได้รับแรงหนุนอย่างชัดเจนจากการเปลี่ยนท่าทีของนายโจโรม พาวเวลหลังจากถูกกดดันจากตัวประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในช่วงที่ผ่านมาอย่างต่อเนื่องทั้งนี้นายโจโรม พาวเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐมีการส่งสัญญาณว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายของเฟดใกล้เข้าสู่ระดับกลางซึ่งเป็นสัญญาณการชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยสถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวส่งผลให้นักลงทุนคาดการณ์ต่อการแนวโน้มการคุมเข้มนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดในทิศทางที่ชะลอตัวลงอย่างไรแล้วก็ตามนายโจโรม พาวเวลไม่ได้ระบุว่า นายโจโรม พาวเวลมีการระบุว่าคณะกรรมาธิการนโยบายการเงินหรือ FOMC ไม่ได้มีการกำหนดแผนนโยบายล่วงหน้าแต่อย่างใดและเขาจะมีการตัดสินใจ การดำเนินนโยบายการเงินของเฟดตามพัฒนาการทางด้านเศรษฐกิจและสภาวะทางการเงิน นอกจากนี้การเปิดเผยข้อมูลผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือตัว GDP ไตรมาส 3 ของปี 2018 ที่มีทิศทาง ชะลอตัวลงจาก quarter 2 ยังเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้นักลงทุนจับตาดูแนวโน้มการขยายตัวของเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐโดยมีการเปิดเผยประมาณการตัวเลขผลิตภัณฑ์มวลรวม ภายในประเทศหรือ GDP ประจำไตรมาส 3 อยู่ที่ระดับ 3.5% ถึงแม้ว่าจะสอดคล้องกับที่มีการคาดการไว้แต่ตัวเลขชะลอตัวลงจากระดับ 4.2% ในไตรมาส 2 ขณะที่เริ่มมีกระแสการคาดการณ์เกี่ยวกับการขยายตัวของเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐในไตรมาส 4 ว่าอาจจะเหลือการขยายตัวเพียงแค่ 2.5% ซึ่งได้รับผลกระทบจากการทำสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนซึ่งสถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวทำให้นักลงทุนจับตาดูการเคลื่อนไหวและการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐในช่วงถัดๆไปเพื่อใช้เป็นปัจจัยชี้นำดอลลาร์และราคาทองคำเพิ่มเติม ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุน YLG ให้แนวรับระดับ 1,209 1,196 และ 1,187 แนวต้านประเมินไว้ระดับ 1,237 1,244 และ 1,256 ทั้งนี้ปัจจัยพื้นฐานหนุนให้ราคาทองคำขยับหรือดีดตัวขึ้น อย่างไรก็ตามหากราคาขยับหรือดีดตัวขึ้นให้จับตาแนวต้านในโซน 1,231 ถึง 1,237 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หากยังไม่ผ่านยังคงแนะนำให้แบ่งทองคำออกขายเพื่อลดความเสี่ยงหรือทำกำไรเป็นรอบๆไปโดยรอเข้าซื้ออีกครั้งเมื่อราคาอ่อนตัวลงเข้าใกล้แนวรับระดับ 1,212 ถึง 1,209 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งหากราคายังไม่หลุดหรือไม่ทะลุกรอบด้านใดด้านหนึ่งราคาอาจจะมีลักษณะของการแกว่งตัววนอยู่ในกรอบเดิมต่อไป ทั้งนี้แนะนำนักลงทุนที่มีสถานะขายควรตั้ง stop loss หรือตัดขาดทุน หากราคาขยับหรือดีดตัวขึ้นต่อผ่านแนวต้านบริเวณ 1,244 ขณะที่นักลงทุนที่มีสถานะซื้อ หากราคาหลุดกรอบด้านล่างระดับ 1,209 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อาจจะชะลอการเข้าซื้อไปที่แนวรับถัดไปเช่นกัน